ก็จริงๆวันนี้โอเคอะค่ะ ก็จริงๆวันนี้ลมแรงมากเนาะก่อนออกก็แบบลมแรงตั้งแต่ก่อนออกแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่ายากเหมือนกันค่ะ จริงๆ back nine วันนี้ก็แอบโชคดีนิดนึงค่ะมีแบบพัตต์ไกลๆลงแล้วก็แบบมีหลายหลุมที่แบบตีเข้าไปใกล้ค่ะ ก็จริงๆสนาม links ก็เป็นอะไรที่ความยากคือลมอยู่แล้วนะคะ ก็อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ตอนเช้าก็ลมแรงแต่ว่าเหมือนรอบบ่ายก็อาจจะแบบแรงขึ้นอีก จริงๆก็ไม่รู้สึกว่ายังต้อง work on หลาย ๆ อย่างเหมือนเดิมอะค่ะ ก็อย่างแบบอย่างที่บอกว่าวันนี้ก็มีบางช็อตที่ miss ไปบ้างค่ะ แต่ว่าก็มีหลายช็อตที่ดี แต่ว่าก็คงต้อง work on เหมือนเดิมค่ะ ก็ tee shot แล้วก็พัตต์ให้ดีขึ้น
ค่ะวันนี้ก็ออกไปก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้แบบลมแรงมาก ก็พอออกไปไม่ดีก็ คิดว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่แบบอดทนมากๆกับมัน เพราะว่าเราก็ ทำอะไรไม่ได้มากเพราะลมแรงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ดีค่ะวันนี้ ก็ จริงว่าเพราะว่าเราอ่ะในประเทศไทยเราไม่มี links ให้ซ้อมเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอลมกันมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะจริงเลยว่าแบบจินไม่ค่อยได้ซ้อม links ไม่ค่อยได้แข่ง links มากจินก็เลยไม่ใช่ big fan ของ links แต่ว่า ก็ดีค่ะ week นี้2วันที่ผ่านมาก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดีขึ้นจากครั้งก่อนๆจินว่าก็แน่นอนค่ะ เพราะว่า ปีนี้ก็เปิดได้ดีหลาย ๆ แมตช์เลยก็ boost confidence ได้เยอะ ก็คิดว่า จะ boost ต่อ ๆ ไปนะคะ แล้วก็ week ต่อ ๆ ไปด้วย ค่ะก็ โชคดีด้วยที่ มี week off week ที่แล้วก็เลยได้มาซ้อมที่นี่ก่อน official round ประมาณ 2 วัน 3 วันอะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่ก็ฝึกตีลูกต่ำไปตี chip run ไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคขึ้นดูจาก การเล่นที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็น้องเมียวมาเล่น Scottish Open เป็นรอบที่ 2 แล้ว มีอะไรที่เราชอบหรือประทับใจเกี่ยวกับอีเวนต์นี้บ้างไหมคะ
ค่ะ ชอบกลับมาที่สกอตแลนด์เพราะว่า ชอบมาตีกอล์ฟแน่นอนที่สนาม Links Course แล้วก็มาได้ทาน haggis ค่ะ <laughs> ก็จริงๆบอกว่าเหมือนเราได้มาลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่ก็เป็นต้องบอกว่าประวัติเยอะมาก เพราะว่าเป็นสนามที่เก่าแก่ที่นี่แล้วก็ Links Course ซึ่งที่ไทยเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เล่นแต่ก็จริงๆเตรียมพยายามเล่นน็อกดาวน์เยอะพยายามเล่นลูกต่ำเยอะขึ้นเพราะว่าได้สนามสไตล์สนามแล้วก็ลมที่ค่อนข้างแรง ค่ะก็เตรียมตัวตรงนี้เยอะขึ้นด้วย
ค่ะแล้วก็การที่เพิ่งได้แชมป์มาหมาดๆอะค่ะ มันช่วยอะไรเราบ้างสำหรับช่วยหรือแบบ prep เรายังไงบ้างสำหรับการแข่งขันรอบนี้บ้าง
ต้องบอกว่าจริงๆก็คือโมเมนตัมจาก week ก่อนก็ยังดีอยู่ก็คือพยายามแบบเล่นเล่นในเกมเราโฟกัสกับเกมเรา แล้วก็ทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็ work อะไรอะไรอยู่ก็ยังดีอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะคือสนามค่อนข้างแตกต่างจากที่เราเล่น แล้วก็เราไม่ค่อยได้แบบเล่นเยอะพอก็คือเราต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ ค่ะก็รู้สึกดีนะดีใจนะคะ เพราะว่าต้องขอขอบคุณ Trust Golf ด้วยนะคะ ที่มันก็มีนักกอล์ฟไทยเข้ามาเล่นเยอะด้วยใน field อาทิตย์นี้ก็รู้ สึกว่าเราได้มีโอกาสได้มาเวทีใหญ่ แล้วก็ได้มาเรียนรู้จากสนามกอล์ฟ Links Course เยอะขึ้น แล้วก็ทุกคนได้มีโอกาสเล่นบรรยากาศแบบนี้ ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ